สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่หน่วยที่ 7 นะคะ การใช้งาน PHP ร่วมกันกับฟอร์มค่ะ โดยหัวข้อที่จะทำวันนี้นะคะ ที่จะสอนวันนี้นะคะก็คือ การสร้างส่วนรับข้อมูลแบบ List menu ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เข้าไปที่ Notepad ค่ะ Notepad บวกๆนะคะ แล้วก็กดไฟล์ คลิกสร้างใหม่ค่ะ ระหว่างที่ทำโค้ดไปนะคะ เราก็จะอธิบายถึงการสร้าง List menu นะคะ ว่า List menu เนี่ยคืออะไร List menu ก็คือส่วนรับข้อมูลที่มีลักษณะแบบเมนูให้เลือกนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้น โดยจะมีลักษณะเป็น drop down นะคะ เมื่อทำการคลิกก็จะมีตัวเลือกเลื่อนลงมาให้ด้านล่างให้ทำการคลิกเลือกนะคะ จะนำไปใช้งานเช่น การเลือกแผนกวิชา การเลือกระดับชั้น การเลือกจังหวัดเป็นต้นค่ะ ซึ่งมีรูปแบบในการใช้การคำสั่งส่วนรับข้อมูลแบบ List menu ดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าในส่วนของ List menu เนี่ยจะอยู่ส่วนไหนค่ะ ระหว่างที่เรากำลังเขียนโค้ดไปนะคะ ก็เขียนแบบเดิมเลยค่ะ บรรทัดแรกเลยก็คือเป็น doc type HTML doc type ก็ใช้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนเดิมค่ะ ส่วน HTML ก็ใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กเหมือนเดิม เราเปิดมาด้วย HTML แล้วก็ head แล้วก็ title นะคะ ส่วนการใช้งาน PHP เนี่ย เราก็จะใช้เป็นตามชื่อบทของเรานะคะ ที่เรากำลังเรียนอยู่ อย่าลืมที่จะปิด title ให้เขาด้วยนะคะ เราเปิด title มาแล้วเราก็ต้องปิด title ให้ด้วยนะคะ ปิดเสร็จมาปิด head ต่อค่ะ ปิด head เสร็จแล้วนะคะ มาบรรทัดต่อมาก็คือ body ค่ะ บรรทัดที่เรากำลังพิมพ์อยู่นี่นะคะ เป็นบรรทัดที่เป็นเบสิกมากๆนะคะ ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัว List menu นะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดได้นะคะ ว่าเราอยากเอาตรงนี้เป็นคำว่าอะไร แต่ของเราในกรณีของเรานะคะ เราแค่ทำการเลือกแผนกวิชาค่ะ แล้วก็ใส่ br นะคะ เป็นการขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของ list menu เราก็กำลังเริ่มต้นด้วยค่ะ ตัว list menu นะคะ จะเริ่มต้นด้วย select name นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ list menu ค่ะ อย่างเช่นของเรานะคะ เราใช้คำว่า level นะคะ และพอนอกตารางก็คือจะเป็น size เท่ากับจำนวนรายการที่เราจะให้มองเห็นนะคะ เราก็จะให้มองเห็นแค่1นะคะ ส่วนถ้าใครอยากให้มีหลายๆตัวเลือกอย่างเช่นทำอันแรกเป็นเลือกแผนก อันที่2อยากให้ไปเลือกจังหวัดต่อ ก็สามารถที่จะปรับเป็น2ได้นะคะ แต่เราจะใช้อยู่ที่1นะคะ ต่อมา option ค่ะ option value นะคะ เท่ากับ ตัวเท่ากับเนี่ยจะเป็นค่าของรายการที่ 1 นะคะ อย่างเช่นเราทำเรื่องแผนกวิชาใช่ไหม ของเราก็จะแสดงเป็นแผนกวิชาอะไรนะคะ เราจะมีอันแรกเลยเราจะเขียนว่าแผนกวิชาช่างยนต์นะคะ ส่วนข้างหลังที่เป็นตรงหลังปีกกา หลังตัวก้างปลานะคะ เราก็จะใช้เป็นอันเดียวกันเลยนะคะ ก็คือรายการที่ 1 อย่างเช่น อันแรกเราเป็นแผนกช่างยนต์ อันที่เป็นข้างนอกที่เป็นแบบอยู่นอกฟันปลานะคะ ก็จะเป็นแผนกช่างยนต์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ปิด option ค่ะ เราสามารถก๊อปมาได้นะคะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ค่ะ แล้วก็วางนะคะ เราก็เปลี่ยนแค่ตรงหลัง value นะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังฟันปลาเหมือนเดิมก่อน option เหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่น อันนี้เราก็จะเป็นแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เราชอบทำแบบย้อนกลับไปมาแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยชอบให้มันแบบ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นแผนกวิชาการบัญชีนะคะ ต่อมาก็เป็นแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ อันนี้ก็ใส่แล้วแต่เราว่าเราจะแผนกอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเคยพิมพ์อะไรมาแล้ว เราพิมพ์ตัวหนึ่งมันก็จะขึ้นเป็นตัวสีฟ้าให้นะคะ แล้วก็ enter มาเลยค่ะ เราไม่ต้องพิมพ์เองให้มันเต็มก็พิมพ์จบแล้วนะคะ ในส่วนของตัว List menu เนี่ยก็ปิด select นะคะ ก็คือถือว่าเป็นการจบในส่วนของการสร้างโค้ด List menu แล้วนะคะ แล้วเราก็ยังต้องทำให้มันเป็นปิดฟอร์ม ปิด body แล้วก็ปิด HTML ตามปกตินะคะ พอหลังจากที่เราเสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็บันทึกเป็นค่ะ เปลี่ยนนามสกุลนะคะให้เป็น PHP ค่ะ เราจะใช้ชื่อว่า workshop 255 นะคะ แล้วก็กด Save ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเข้าไปดูนะคะ ก็กด App Server W แล้วก็โปรแกรมเว็บ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นชื่อที่เราตั้งไว้นะคะ 255 นี่ More File เราเลือกเป็นเปิดดูจาก Firefox นะคะ กดโอเค งานที่เราทำก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ